สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับสาระดีมีสาระที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ การต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ ที่กำลังหัดเลี้ยงเพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับ วันนี้นะครับผมจะ มานะครับ ให้นะครับแนวทางนะครับในการดูนก มงคลนะครับ อีกหนึ่งประเภทนะครับ ซึ่ง หลายคนนั้นก็ทราบดีนะครับ ก็คือนกมงคลประเภท นกเทพพนม นะครับ ซึ่งหลายท่านก็ตามหากันอยู่นะครับ ตอนนี้สำหรับสายมงคลนะครับ ก็ถือว่านกเทพพนมนี้ หายากไหมหายากนะครับ หายากยิ่งมากๆนะครับสำหรับ นกนะครับเทพพนม นะครับที่ สายมงคลนั้นถือว่าเป็นอันดับต้นๆนะครับในการ หาเข้าค่ายนั่นเองนะครับ มีวันนี้นะครับผมได้คุยกับนะครับ น่าจะเป็น เซียนมือใหม่นะครับ แน่นอนแต่ว่าอายุนั้น น่าจะเยอะแล้วนะครับ มี 60 ขึ้นแน่นอนนะครับ จากการที่ ได้ฟังเสียงนะครับ เพราะว่า ผมลงคลิปไปนะครับ ที่ผมไป อุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ ท่านได้โทรมาถามนะครับว่า นก มงคลนะครับ ที่ผมลงไปนะครับ ก็คือเกี่ยวกับนกมงคลปากงวงช้างนะครับ แล้วก็อุจจาระนะครับเป็นรังผึ้ง นะครับ ท่านก็อยากจะ เก็บเข้าค่ายนะครับ แต่เผอิญว่านกประเภทนี้ก็คือ ผมได้ แบ่งไปแล้วนะครับ ผมได้แบ่งไปแล้วนะครับสำหรับนกตัวนี้นะครับ ท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่า นกนะครับ ที่เป็นเทพนมนั้น ผมมีอยู่3ตัวว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็โอ้นะครับ ผมก็ ลองถามคุยไปว่าเป็นยังไงหายากไหมนะครับ แกก็บอกว่ามันหายากอยู่ว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วมันผมก็บอกว่ายกสุดไหมยก ท่านก็ตอบว่ายกสุด นะครับ ยกสุดขึ้นสุด นะครับ ผมก็ เลยว่ามีตัวอะไรมันเสียงอะไรคูยาวไหมคูสั้นไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านก็บอกว่า เวลาผมดีดนิ้ว นะครับ ซึ่งดีดนิ้วเข้าไปนะครับ ดีดนิ้วเข้าไปหานกที่ ท่านบอกว่าเป็นนกเทพพนมนะครับ พอ ดีดนิ้วเข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วมันก็จะ ยกปีกขึ้น นะครับ ผมก็เลยอ้าว ยังไงครับเนี่ยหมายถึงว่าตอนยกปีกเนี่ยมันคูไหมนะครับท่านบอกว่า มันไม่ได้คูนะครับ เวลาเราดีดนิ้วเข้าไปเอามือนะครับเข้าไปใกล้ๆกรงเนี่ย นะครับมันจะ ยกปีกขึ้นสุดเลยท่วมหัวไปอย่างนั้น นะครับผมก็เลย อธิบายให้ท่านเข้าใจนะครับว่า นกประเภทนี้นะครับเขาไม่เรียกว่านกเทพนมนะครับ นกเทพนมก็คือจะต้องคู นะครับ คูก่อนนะครับ อาจจะยกอาจจะคำสองคำ นะครับแล้วคำที่สามอย่างเงี้ยค่อยยกขึ้นอย่างเงี้ย นะครับหรือก็ ยกขึ้นพร้อมกันกับคูเลยก็มีอันนั้นแล้วแต่ สไตล์ของนกนะครับแต่ที่สำคัญคือจะต้องยกนะครับตอนเวลาที่คูเท่านั้น นะครับเขาถึงจะเรียกว่าคูเทพนมนะครับเพราะว่า เทพนมนี่ก็คือปีกยกขึ้นนะครับเหมือนเราใช้มือนี่ไหว้ นะครับแล้วก็หัวก็ก้มลงเพราะ นะครับก้มลงคูนั่นแหละครับเหมือนทำความเคารพนั่นแหละนะครับพนมมือนะครับขึ้นเหนือหัวแล้วก็ ก้มลงคูนั่นเองนะครับเขาจึงเรียกว่านกเทพพนมครับ ตรงนี้เนาะแต่ถ้านะครับตามที่ท่านพูดคือท่านใช้นิ้วนะใช่ไหมครับดีดหลอกล่อนกนะครับโดยการแบบว่า เอามือเข้าไปใกล้ๆกรงนะครับมันก็จะยกปีกขึ้นอันนี้ไม่เรียกว่าเทพพนมนะครับ มันจะเป็นแบบว่านกที่อาจจะ หนึ่งก็คือ ป้องกันตัวนะครับนกป้องกันตัว นะครับอันดับแรกเลยคือมันอาจจะขู่เราก็ได้ครับพี่น้องครับ ป้องกันตัวนะครับเหมือนนกที่ผมถ่ายให้ดูนี่นะครับตอนกลางคืนเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนนี่นกมันจะ ระแวงภัยอันตรายมากที่สุดนะครับมันจะยกเกือบทุกตัวครับมันจะยกเกือบทุกตัวเลยถ้าตัวไหนมันเริ่มนิ่งนะครับตัวไหนมันเริ่มนิ่งมันจะยกแบบเนี้ยนะครับป้องกันตัวบ้างนะครับสองอาจจะเพื่อเตรียมนะครับเพื่อเตรียมในการบินในอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้นะครับ สังเกตไหมว่านกที่ยกเนี่ยก็คือ มันจะ ยกนะครับตอนที่เราเอามือเข้าไปใกล้เท่านั้น นะครับมันอาจจะขู่อะไรหรือกลางวันมันก็ทำบางตัวกลางวันก็ทำ นะครับแต่ส่วนมากนกที่ทำกลางวันนี่ก็เป็นนกที่ จิตใจนี่ดีมากๆนะครับอีกหนึ่งสูตรนะ สำหรับท่านที่หานกต่อนะครับนกที่เวลาเราเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ย นะครับ ยกปีกขึ้นนะครับใส่เราแล้วก็หมุนไปหมุนมาเนี่ย นะครับอันนี้ก็ จิตใจดีมากนะครับบ่งบอกถึงจิตใจนกด้วยนะครับว่าเป็นนกที่ไม่กลัวนะครับบางตัวถ้าเอาเข้าไปใกล้จริงๆเนี่ยล้วงเข้าไปมันตีมือเลย นะครับประเด็นนี้นะครับ หรือบางตัวมันไม่ได้ ยกขึ้นบางทีมันก็ตีเลยก็มีสำหรับตัวที่จิตใจแบบดีสุดๆพวกนั้นประเภทนั้นนะครับแต่ถ้าแบบมันยกขึ้นแสดงว่ามันขู่เราแล้ว นะครับฉะนั้นแล้วนกประเภทนี้นะครับไม่ใช่นก เทพพนมครับเป็นนกที่อย่างที่ผมพูดมานะครับก็คือนกที่ ป้องกันตัวบ้างนะครับพร้อมที่จะบินบ้างอะไรแบบนี้นะครับขู่เราบ้างนะครับ นกขู่อีกประเภทนี้ก็คือเวลาเราถอนขนเขา นะครับหนึ่งถอน หนึ่งก็คือยกขู่ใช่ไหมครับแล้วก็อีกประเภทนึงก็คือเวลาเราถอนขน นะครับถอนขนปีกขนหางเนี่ยนะครับ นกมันจะไม่มี มันคือมันรู้ตัวมันว่ามันบินไม่ได้นะครับมันก็จะยกขึ้นขู่เหมือนกัน นะครับแต่ไม่มีปีกละแต่ว่ายกขึ้นเฉพาะ นั่นนะมันนะครับแต่ว่าขนมันเราถอนออกหมดแล้ว นะครับยกขู่เฉยๆนะครับหรือบางตัวก็ ขู่ด้วยการใช้ลมนะครับลมที่ เวลา มันขู่มันจะขู่ลมมันจะออกจมูก นะครับ มันจะลมออกจมูกเขา นะครับเหมือนงูเห่าอย่างเงี้ยนะครับมันจะขู่ฟอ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 ใส่เราเลยนะครับสำหรับตัวที่ โดนถอนขนนะครับตรงนี้ก็คือมันเป็นสัญชาตญาณของนกอยู่แล้วนะครับว่าจะต้องแบบ ขู่บ้างนะครับเตรียมตัวบ้างนะครับอย่างเงี้ยนะครับในการที่จะหลบหนีนะครับอย่างเงี้ยหรือป้องกันตัวเอง นะครับอันนี้ก็คือเล่าให้พี่น้องมือใหม่ฟังนะครับฉะนั้นแล้วนกเทพพนมของจริงนะครับก็จะต้องยกปีกขึ้นแล้วก็คูไปด้วยนะครับ นั่นแหละคือเทพพนมแต่ถ้าเราไปเข้าไปใกล้ๆกรงหรือเอามือไปแหย่เนี่ยคือมันยกก็ไม่ใช่เทพพนมนะครับอันนี้เป็นนกที่มีทั่วไปเลยนะครับนกอย่างเช่นผมถ่ายให้ดูเนี่ยของผมก็ไม่มีเทพพนมสักตัว นะครับมีแต่แบบนี้แหละครับเข้าไปใกล้ๆก็มีแต่ ยกปีกขู่เราเฉยๆนะครับฉะนั้นแล้วฝากมือใหม่นะเพราะว่า ผมเห็นโทรมาหลายครั้งแล้วนะครับว่าอาจารย์ผมเข้าไปใกล้ไปจับกรงแล้วนกมันยกปีกใส่ผมเลยอย่างเงี้ย นะครับใช่เทพพนมไหมนะครับเพราะว่ามือใหม่เซียนใหม่เห็นบอกว่าเทพพนมมันต้องยกปีกขึ้นนะครับนั่นแหละนะครับแต่ ยกแล้วต้องทำยังไงต่อนะครับไม่ใช่ยกแล้วยืนเฉยๆหมุนไปหมุนมาไม่ใช่ นะครับแต่ถ้าเรา เอามือเข้าไปใกล้แล้วมันคูนะครับคูใส่เราแล้วก็ยกอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ใช่เทพพนมเหมือนกันคือทำยังไงก็ได้ขอให้ยกแล้วก็คู นะครับถ้ายกขึ้นเปล่าๆไม่มีเสียงอะไรนั้นก็ เป็นนกที่แบบที่ผมพูดนะครับป้องกันตัวเตรียมตัวที่จะหนีเตรียมตัวที่ป้องกันตัวเองนะครับเนาะเอาล่ะพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมไม่อยากให้ท่านนะครับโดน หลอกนะครับโดนหลอกหรือนะครับท่านไปเห็นแล้วท่านคิดว่าท่านดูเป็นนะครับ สำหรับท่านที่ไปดูนกมือใหม่นะครับมือใหม่หลอกมือใหม่นะครับหรือว่ามือใหม่หลอกตัวเองอันนี้ ก็ให้พิจารณาเอาให้ดีนะครับจะแล้วคนที่ศึกษาให้มากๆนะครับจะมีความรู้ตรงนี้ นะครับจะไม่โดนหลอกนะครับจะไม่โดนหลอกนะแต่ผมก็ไม่ได้ว่านะครับว่าท่านจะ จะแบ่งมาหรือว่ายังไงผมไม่ทราบนะหรือว่าท่านคัดเองคัดไว้ที่บ้านอันนี้ก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าท่านแบบว่าไปขอแบ่งมา3ตัวเนี่ยเทพนมแบบนี้ท่านเข้าใจว่านกที่ยกปีกขึ้นเนี่ยหมุนไปหมุนมาที่ไม่คูเป็นเทพนมนะครับผมว่าถ้าเกิดไปแบ่งมาก็น่าจะไม่น้อยนะครับน่าจะโดนไม่น้อย <laughs> นะครับเนาะฉะนั้นแล้วไม่เป็นไรครับเราศึกษาไปนะครับมันก็ มีพลาดมีอะไรเป็นธรรมดาทุกวงการนะครับพลาดไปแล้วก็แล้วไปถือว่าเป็นครูถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันครับพี่น้องครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆออกมานะครับให้พี่น้องนั้นได้ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับผม ไปก่อนครับสวัสดีครับ